ตรงนั้น ในที่สุดก็สามารถเอาชนะมอนเตอร์ราชันตั๊กแตนยักษ์ระดับ เอส ได้สำเร็จ สมกับเป็นอัศวินนภาจริงๆ จานหลิวยังหล่อเลยครับ ตอนนี้เกมมีความเสถียรที่สุดเลย อย่างที่พวกคุณเห็นเกมนี้จัดว่าเป็นเกมในตำนานได้เลย แต่สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากเกมอื่นๆ ก็คือ เกมนี้สร้างจากโลกแห่งความเป็นจริงไงล่ะ เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน อยู่ๆ บนโลกก็ปรากฏเกตไปต่างโลกขึ้นมาอย่างนับไม่ถ้วน ซึ่งเกตนั้นล้วนส่งไปต่างโลกที่มีสัตว์ประหลาดต่างๆ ในที่ที่แตกต่างกัน พวกเราเรียกมันว่าป่า หลังจากที่มนุษย์ได้ทำการสำรวจและมีการคาดเดาไปต่างๆ นานา ก็สรุปกันได้ว่าถึงแม้ป่าจะอันตราย แต่มันก็ไม่สามารถตอบโต้กับโลกแห่งความเป็นจริงได้ หรือให้พูดง่ายๆ ก็คือไม่มีสิ่งใดในป่าที่สามารถผ่านเกตมาได้ รวมถึงไอเทมเวทมนต์และความสามารถของตัวนักสำรวจที่ได้รับ สุดท้ายแล้วบริษัทชั้นนำด้านเทคโนโลยีอย่างเฉินช่วงก็ได้เอกสิทธิ์ในการครอบครองป่าไป และได้ใช้วิทยาศาสตร์สุดล้ำเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกให้กลายเป็นเกมโต้กลับสุดยิ่งใหญ่ ผจญภัยโลกาวินาศ ผจญภัยในวันสิ้นโลก ในเกมหลังจากที่ผู้เล่นผ่านเกตเข้าไป พวกเขาจะกลายเป็นผู้กล้าและสามารถผจญภัยในต่างโลกได้ ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตในโลกของป่าจะต้องเสี่ยงเจอกับความตายอยู่ตลอด ก็ไม่อาจหยุดผู้เล่นที่เบื่อชีวิตธรรมดาของตัวเอง แล้วอยากไปสัมผัสประสบการณ์ในโลกอื่น ตัดมาที่ปัจจุบันมนุษย์ในโลกส่วนใหญ่ล้วนได้มีประสบการณ์ในต่างโลกกันทั้งนั้น บางคนถึงกับจ้างคณะผู้กล้าเพื่อเข้าไปผจญภัยในต่างโลกโดยตรง มันไม่ได้กลายเป็นเพียงแค่เกมอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นผลงานศิลปะชิ้นหนึ่งไปแล้ว และหลินเทียนผู้นี้ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างผลงานศิลปะชิ้นนี้ ทำไมข้อมูลของมอนเตอร์ตั๊กแตนถึงเปลี่ยนไป เพราะแกใช่ไหม หลิวเต้าหลง ผู้สืบทอดโดยตรงของผู้บริหารระดับสูงที่อยู่เบื้องหลังบริษัทเฉินช่วง แถมยังเป็นผู้กล้าระดับสูงในเกมอีกด้วย การปรับเปลี่ยนนี่ยังไม่ได้รับการอนุญาตจากบริษัทเลยไม่ใช่หรือไง ใครใช้ให้แกปรับตามอำเภอใจแบบนี้กัน ทั้งหมดนี่ก็เพราะผมคำนึงถึงความสมดุลของเกมต่างหากล่ะครับ และเกมในตอนนี้มันก็ต่างจากค่านิยมที่ผมพัฒนามากเกินไป ผมก็เลยทำให้เกมกลายเป็นแบบไม่สามารถควบคุมได้ ใครใช้ให้แกคิดเองเออเองตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบ ที่บริษัททำแบบนี้ก็เพราะมีเหตุผล แกแค่ทำตามไปแบบเงียบๆก็พอแล้ว ผมเป็นคนรับผิดชอบเนื้อหาในเกมนี้ทั้งหมดนะครับ การออกแบบมอนเตอร์ก็ดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้ว ถ้าคุณไปปรับมันอีกตอนนี้ ผมเกรงว่ามันจะไม่สามารถผสมผสานเข้ากันได้ ในเมื่อเป็นแบบนั้น พวกแกก็ต้องเปลี่ยนมันให้ได้ตราบใดที่ฉันยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจก็ห้ามเลิกงานโดยเด็ดขาด ก็บอกแล้วว่าอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนแค่ทำตามเบื้องบนก็พอแล้วไอ้หมอนี่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้านายพวกเราหรือไงขยันเพิ่มภาระให้จริงๆ แล้วก็ถ้าไม่ยอมทำตามที่ฉันบอกแล้วก็เตรียมรับซองขาวได้เลย คนพวกนี้เป้าหมายของพวกเขาไม่ใช่การสร้างเกมที่ได้รับความนิยมถ้าขืนฉันยังฝืนทำที่นี่อยู่แล้วก็ ฉันคง รุ่นพี่คะ อย่าเพิ่งใจร้อนสิคะหลวยเย่ อีกอย่างฉันยังมีหนี้ที่เหลืออยู่อีกตั้งหลายล้านถ้าฉันตกงานที่ให้ค่าตอบแทนสูงลิ่วขนาดนี้แล้วก็วันต่อไปฉันคงไปพบกับยมพบาลแน่ แต่ฉันก็พบว่าของพวกนั้น ทิ้งไว้ที่บริษัทจะปลอดภัยจริงๆนะหรอ แกคิดให้ดีแล้วกัน หัดสำเนียกตัวเองซะบ้างว่าบริษัทจ้างแกมาเพื่ออะไรอย่าทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่มากจริงๆนะคะที่ช่วยชี้แนะในที่สุดก็รู้สักทีว่าปัญหาอยู่ตรงไหน การออกแบบของเธอไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่นาฉันก็แค่ช่วยออกความคิดเห็นนิดๆหน่อยๆเอง จะพูดแบบนั้นได้ยังไงล่ะคะถ้าไม่ได้ความช่วยเหลือจากรุ่นพี่ฉันจะอยู่ในบริษัทนี้ได้ยังไงทั้งหมดนี่ต้องขอบคุณรุ่นพี่จริงๆค่ะ แต่ว่าการที่รุ่นพี่เถียงสู้กับบริษัทแบบนี้ทำให้ฉันเป็นห่วงนิดหน่อยเลยล่ะค่ะกลัวว่าพวกเขาจะแกล้งอะไรรุ่นพี่อีกหรือเปล่าสุดท้ายแล้วบริษัทก็มีข่าวลืออยู่ตลอดว่าจะใช้ป่าในการกำจัดศัตรูไม่ให้เหลือซากถ้ารุ่นพี่ยังต่อต้านอยู่แบบนี้จะเป็นอันตรายจริงๆนะคะ เรื่องนี้ฉันจัดการเองได้นะ เออถ้ารุ่นพี่เข้าใจก็ดีแล้วล่ะค่ะฉันขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะคะหลัวเย่เธอเป็นคนเดียวที่ฉันสามารถพูดคุยด้วยได้ในบริษัทนี้ เธอเป็นดั่งแสงสว่างในโลกอันมืดมิดของฉันฉันปล่อยเรื่องนี้ไปเฉยๆไม่ได้หรอกหลัวเย่หือรุ่นพี่มีอะไรคะ บริษัทนี้หรือแม้แต่โลกเองก็กำลังจะเจอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เธอต้องระวังตัวด้วยนะ รุ่นพี่ แต่ว่าเธอวางใจได้เลยฉันจะทุ่มสุดตัวเพื่อปกป้องเธอเอง รุ่นพี่คะฉันเชื่อนะเชื่อว่าพี่จะปกป้องฉันได้แน่นอน ใช่แล้วบริษัทนี้กำลังซ่อนความลับที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบและฉันก็เจอมันโดยบังเอิญอีกด้วย แต่นี่คือคำเตือนจากฉัน ถ้าฉันออกจากบริษัทไม่เพียงแต่จะถูกตามล่าโดยพวกทวงหนี้เท่านั้นแต่บริษัทจะสามารถฆ่าฉันได้ง่ายๆอีกด้วยฉันตกลงไปในหลุมพรางที่หลุดออกไปไม่ได้อีกแล้วไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะต้องลงมือแน่ฉันต้องเตรียมตัวตั้งรับให้พร้อมเข้าไว้ ทุกคนมาครบแล้วสินะ ถ้างั้นก็ขอเริ่มประชุมโครงการเฉินช่วงครั้งที่ เจ็ดสิบหก อย่างเป็นทางการ แผนกวิจัยค้นพบว่าป่ากำลังเริ่มขยายตัวขึ้น และฉันเกรงว่าเหตุการณ์สำคัญนั่นมันใกล้เกิดขึ้นแล้ว และเราก็ยังไม่ได้ข่าวของเจ้าแห่งป่าที่เราตามหาอีกเช่นเคย ไอ้หลินเทียนที่รับผิดชอบการพัฒนาดูแลเกมก็เหมือนจะพยายามต่อต้านสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เหมือนมันจะเจออะไรบางอย่าง ไม่ผิดแน่ เขารู้ความลับที่แท้จริงของป่าแล้ว ความลับนี้พร้อมจะทำลายโลก ต้องไม่ให้มันรู้มากเกินไปกว่านี้ จัดการมันก่อนที่มันจะเตรียมการได้ซะ หลินเทียน ฉันจำหมอนั่นได้ เขาคือวิศวะนักพัฒนาที่มีพรสวรรค์มาก เพื่อทำให้เขาเต็มใจทำงานในบริษัท พวกเราไม่สนเลยที่จะเล่นงานครอบครัวเขา และสร้างภาระให้เขาด้วยหนี้ก้อนโตนั่น หลินเต้าหลง นี่เป็นไอเดียของแก งั้นแกก็จัดการมันด้วย อัศวินในสังกัดของแกซะ กำจัดมันในป่า ผมรอวันนี้มานานแล้วเหมือนกัน ป่า ช่างเป็นคู่หูเป็ดที่น่าสงสารจริงๆเลย แต่ฉันคิดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าหลินเทียนจะใช้การอนุญาตของเกมในการสร้างชุดเวทเพื่อตัวเองอย่างนี้ มันเล่นงานอัศวินของฉันจนราบคาบ ถ้าไม่ใช่เพราะให้หลิวเย่บังคับให้นายปรากฏตัวขึ้นมา ก็คงยากที่จะรับมือนายสินะ แกเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังจากที่รู้ความลับนั้นหรือไง หรือว่าตั้งแต่ต้น ฮึ จะเร็วจะช้า ยังไงก็ต้องจัดการแกที่นี่อยู่ดี แต่ว่านะ มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว หลัวเย่ ทำไมถึงได้เป็นเธอ